ไม่ต้องงดช่วยตัวเองในเดือนพฤศจิกาแล้วหันมากินถั่วกันเถอะครับ เข้าเดือนพฤศจิกายนมาพักหนึ่งแล้วครับ ซึ่งเทรนด์ที่เราจะได้ยินกันในช่วงนี้ก็คือ No Nut November Challenge งดช่วยตัวเองตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ฮิตกันในโลกอินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ซึ่ง Challenge นี้เนี่ยมันก็มาจากคำว่า nut ในภาษาอังกฤษที่นอกจากจะแปลว่าถั่วได้แล้ว ยังเป็นคำแสลงทางเพศที่แปลว่าการหลั่งอีกด้วยครับ และแน่นอนว่าพอคำมันสองแง่สองง่ามแบบนี้ มันก็กลายเป็นเครื่องมือชั้นดีของแคมเปญโฆษณาสายปั่น ในปี สองพันยี่สิบสาม แบรนด์ถั่วชั้นนำอย่าง Orchard Valley Harvest เขาก็จึงได้หยิบเอา Challenge นี้นะครับ มาสร้างเป็นแคมเปญโฆษณาสุดกวนของตัวเอง ที่ชื่อว่า Say No to No Nut November ซึ่งรองประธานฝ่ายการตลาดของ John B. Sanfilippo and Son บริษัทแม่ของแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่านี่คือพื้นที่ที่เหมาะสำหรับแบรนด์ถั่วสุดๆ โดยทางแบรนด์ก็ได้ปล่อยโฆษณาออกมา ซึ่งมีเนื้อหาคือมาสคอตของแบรนด์ที่ชื่อว่าโอวีโน้มน้าวให้หนุ่มสองคนปฏิเสธ No Nut November โดยการเพลิดเพลินไปกับถั่วของแบรนด์นั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าแคมเปญนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเล่นๆ แต่จริงจังกับมันสุดๆ ถึงขนาดที่ทางแบรนด์เขาได้เปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Say No to No Nut November ขึ้นมา ให้คนเข้าไปร่วมปฏิญาณว่าฉันจะกินถั่วในเดือนพฤศจิกายน และนอกจากนี้ใครที่ซื้อถั่วของทางแบรนด์ในเดือนนี้ ก็ยังสามารถอัปโหลดใบเสร็จเพื่อขอรับเงินค่าถั่วคืนได้อีกด้วยครับ รวมมูลค่าทั้งแคมเปญเนี่ยสูงสุดถึง สองหมื่น ดอลลาร์เลย และที่น่าชื่นชมก็คือแคมเปญนี้แม้จะดูปั่นแค่ไหนนะครับ แต่ว่าทางแบรนด์เขาก็ยังร่วมกับองค์กรเพื่อการกุศลนะครับ ช่วยระดมทุนเพื่อต่อสู้กับความขาดแคลนอาหารอีกด้วย ในท้ายที่สุดครับแคมเปญนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามเลยนะครับ เป็นที่พูดถึงอย่างมากบนโลกโซเชียลมีเดียในระยะเวลา หนึ่ง เดือน และด้วยค่าใช้จ่ายราวๆ แปดหมื่น ดอลลาร์สำหรับแคมเปญนี้ ก็สร้างยอดวิวรวมไปกว่า ห้า ล้านวิวครับ สร้าง engagement กว่า สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการเข้าชมเว็บไซต์ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้มากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับแคมเปญ Say No to No Nut November จึงกลายเป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จอย่างมากจากความสร้างสรรค์และความเหมาะเจาะพอดีกับแบรนด์ถั่วอย่าง Orchard Valley Harvest สุดท้ายนี้ก็ลองบอกกันหน่อยครับว่าคุณผู้ชมจะ Say No to No Nut November และเพลิดเพลินกับถั่วไปในเดือนพฤศจิกายนกันหรือเปล่า และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปเก็ตการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ